สาวเบสคำสิงห์นะครับอัพรูปลง IG ซึ่งโพสต์นี้เนี่ยสาวเบสเนี่ยยังให้แคปชั่นด้วยนะครับว่าเชื่อว่ายายมองเบสอยู่บนฟ้า อยากบอกยายว่าเบสมีความสุขมากๆเลย ขอบคุณที่ปกป้องเบสอยู่บนฟ้า ทุกอย่างที่เบสเจอที่เบสเสียใจ เบสจะคิดเสมอว่าสงสัยยายจะผลักเรื่องไม่ดี คนไม่ดีออกไป และจะส่งแต่สิ่งดีๆ คนดีๆมาให้เบส เบสรออยู่นะ ไม่ว่าจะงาน หรือเพื่อน หรือแฟน เบสเชื่อว่ายายปกป้องเบสอยู่แน่ๆ รักมากที่สุดในชีวิต ซึ่งโพสต์นี้ของสาวเบสรักวนีหรือสาวเบสคำสิงห์นะครับ ยังมีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยว่า หนูคิดดี พูดดี และหนูยังทำดีอีกด้วยนะลูก หนูต้องได้เจอคนที่ถูกใจแน่นอนจ้า คุณยายปกป้องเสมอค่ะ เห็นไหม คนที่คิดไม่ดี ทำไม่ดีกับหนู ตอนนี้ก็แพ้ภัยตัวเองกันหมดแล้วนะ คนดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่คนรัก นอกจากนั้นนะครับยังมีคอมเมนต์จากแฟนคลับของสาวเบสเนี่ยอีกจำนวนมากเลย ก็เอาเป็นว่าโพสต์นี้ของสาวเบสรักวนีหรือสาวเบสคำสิงห์เรียกได้ว่าเก่ง และเป็นผู้หญิงที่มากความสามารถอีกหนึ่งคนเลยก็ได้ครับ